Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong?
เอาลูกกลางรุ่นเลย ไม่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 อย่ามาโยกเลย นี่ติด ตกไปสองวันแล้วตรงนี้ มามาทำกิน หวานเลย กูเนี่ยแต่ยกโต๊ะเลยฮะ ตัวกันเลยดิ ละใช่เลย ละเรื่อยๆ ถ้าปลามันทวนเรือตัวเดียว ถ้าเราถ้ามันจะขาบแต่เลยมัน ยืดเลยยืดได้เลย
โคเกือบเออ
อะไรยี่
ป้าขึ้นบนไม้แล้ว
มาปลา
ป้าป้าเร็วเลยแต่ว่าน่าว่าป้า
ปลาขาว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 ยี่เนี่ยมันอยู่บนนี้เลย
ไม่ลาก
เออ
น่าว่า
นั่นได้ขึ้นบน
ใต้ขึ้นบนเลย มันปลาขาวไอ้ยี่เนี่ย
น่าว่าป่าเรา มันไม่ลากไม่เอาฮะ
ปลาขาวปลาขาว อันละยี่มันจะเกิดนะบัวเหลวโกนั้นนั่นปลาห้าโกนั้นเลย
มัน
อ่านั่นน่ะโกโปอยู่บนนั้น อ่ามันอยู่บนนี้นะมันทำไมรวยอยู่อ่ะ
ไอ้นี่
เล่ นี่ก็ติดอันนี้
ลูกตัด
ไอ้นี่มันก็เลย มันยกไปเจอหัวไปเจอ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 ตอนนั้น
อันน่ะปลาติดอยู่นะ
น่าว่าเข้ามาเข้าโค้ง
ระวังไปเยอะอันมันน่ะ ลูกอิน อ่ะปลากินกุ้งอะไรนั่นล่ะปลาขาวมัน
ปลาเกานี่
ตรงนี้อยู่ จุดอีนั่นเลย มาตัวที่เล็กอยู่ ว่าเรียกกู
ปลาดุก
ว่ากูกูอ่ะ มึงนี่ปลาดุก
กูเรียกว่าคนได้
ว่าปลากูกูไอ้ปลาดุก โอ้ ปลาดุก อืม อ้วนปูดูติด ไม่ได้ตาเบ็ด
อย่าให้ตายเลย
แล้วไม่ใช่แล้วไม่หลับ
ป่องเลย เคยเห็นตัวนี้ เคยมาดูหรอ
หืม
เคยมาดูหรอ
กุนตกกันก้อยแต่ปลาไม่รู้
เคย
ว้าวถ้ามันเกี่ยวนี่ นี่เดี๋ยวคุณเดี๋ยว กดโคตร
ถ้าตั้มตาเลยที่ตัวเท่าๆถึง บุบไปเลย
เออกูนี่
เอ้ยแล้วแต่ที่ นี่กับกูนี่
แล้วมันก็กูในท้องทิ้ง
นี่
ยกขึ้นมายกยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมาหัวเตรียม เอาปลามาโปงตึ ปลามาเป็น
เดี๋ยวบ่เดี๋ยว
นี่มันอันเลยกูปลาปลาตัดนี่อยู่
ลำเลยเรือ ลำโก
ล้ำแล้ว
ลำโกนลำโกน
ล้ำแล้ว
จัดต่อไป
กูกูไปเร็ว
เออผมมาไปสิ
ย้อนเลยนี่ก่อนเนาะ ไปเลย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 เอาย้อนเลยย้อนนี่ก่อนอย่างตามที่ร้อยเมตรนะสดนี่ก่อนนะ ก็มดกุ้งว่างนี่ไงที่ได้ขี้ตัววันนี้
ไหน
ตัวมันโลน มึงจะรู้ไหม
อืม
นั่นน่ะเก๊กเลยเบ้ง
ฮะ
ไปอันเลย
เก๊กเลย
ไปอันเลยมา
มาม่า
ไปกันเลยนะ
แต่ว่าตุแกนี้ปุ่นนี้ตุกุลายานแกได้นั่นแต่ว่า
ยกกูละย่าน
มันก็โจงมันอยู่ในโจง น่ะกูแปลงไงปลานั่น มันกูแยกมันนั่นเล่นทุนเลย มันตกใจ
กองเหรอ
ฮะ
กองเหรอ
ไอ้กอง
กันกูเห็นเหรอ
แกนี้
เออ
อ่าปลาปุ้งเลย บ้าไม้มึงเอาแต่กองทิ้งเดียว
นู่นโหลว่ามาแล้ว
ไหน
เอาปุ๊บนู่นข้าวลบไปเลย
ทุบไปเลย เล่นหัวมเร็ว ลงไงเดียว
โอ้ยรู้อัน
โหลล้วนเด้อ
เออ
อ่าเอามึงไปเลยต่อเดียว มึงไปเลยนะ
เออ
โหลในล้วน มึงไปเลยโหลล้วนต่อเดียว คนนี้มึงรู้ไหมกูหักขาหลายวันเลยนี่ มึงเลยกับลูกมึงตอนนั้น มึงเลยตอนนั้น
กี่เมตรตรงนี้
นั่นน่ะนายโจ
เก้าเมตร
อืม บ้ามึงดูโต๊ะปลาปุ้งตรงนี้อ่ะกันว่าแล้วกูเด้อมึง
โอ้ยคาดอะไรอ่ะบัดบัดคาดอะไรเนี่ย บอกว่ามึงจะบัดคาดอะไรอ่ะ
บอกไว้เลย โอ้โห เมื่อกี้มันเลยมันนู่น
มามันต้องดูตามเวลามันก็จบพอดี
ตานี่หลบวับเลยก็ ชุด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 เลยดึงเลยก็ตาเกลืองไปแล้วนี่
นี่เนี่ย
ป้อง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 ตัดปีนี่นะ
ไปโป้นี่
มันเนี่ย
เออกูห้าบาทเอาไหม
ว่า
ใบโป้ มึงเละตาเปลดก็รู้มึงเละตามมามั้ง อ่ะเห็นไหม ถึงรู้นี่ ไม่ใช่เยอะมันก็เละเดียว
ว่าเรียกคุณเป็นคุณตายก็มันกินคนเด้อ
เละตาก็รู้มันตามันมากเห็นหรือไม่
ว่าเรียกคุณตายก็มันกิน มันว่าเนี่ย
อ่า
โอ้ไม่ยังมันกินเป็นกินได้กินทุกตาย
เห็นหรือไม่ตามมาจ้ะมันว่าว่าไหม เออ แล้วพุ่งข้าวมันไม่กดมันฟาดขึ้นกลางน้ำโน่นซ่าเยอะขึ้นหนังวูด